ครับ สวัสดีครับวันนี้เรา มีกระบะตอนเดียวมารีวิวให้นำเสนอนะครับ ครับสำหรับตัวนี้เป็น Toyota วีโก้แชมป์นะครับ ปี 2012 นะครับ เครื่อง 2005 ครับ ดีเซลนะครับ ตัวนี้มาพร้อมคอกนะครับ คอกหัวเลดอย่างดีนะครับ แบบอย่างหนานะครับ สีสันสวยงามนะครับ เครื่องก็ซีดีครับ ครับ ครับ ดูรอบคันนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูภายในครับ ภายในเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ตำหนิบอกขาดนิดนึงตรงนี้ครับ ด้านหลังคนขับก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ ครับ รถวิ่งอยู่ 265,000 นะครับแอร์เย็นนะครับ เกียร์ 5 สปีดนะครับ แอร์ฉ่ำนะครับ ดูภายในห้องเครื่องนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ภาษี 68 นะครับคันนี้ภาษี 68โตโยต้าครับ ครับสติ๊กเกอร์ เพจเดิมครับ ด้านหน้าเดิมครับ เดี๋ยวอยู่ครบครับ ตัวเลขคมชัดนะครับ ครับ น็อตไม่ขยับนะครับ เครื่องไม่ไอไม่พ่นนะครับ ภาษี 68 นะครับ รถเดิมบางรอบคันนะครับ ขับดีนะครับ ช่วงล่างแน่นครับ ภายในเบาะไม่ขาดนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับสำหรับเจ้า Toyota Vigo ตอนเดียวคันนี้เปิดราคาไว้ 185,000 บาทครับ สนใจโทรสอบถาม 096-643-1757 นะครับ ทดลองขับได้ครับ รถจอดอยู่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ 096-643-1757 นะครับ ขอบคุณครับ